หยุดอาหาร 3 อย่างนี้ขึ้นได้ถึง 90% แล้วหมอจะพูดตรงๆเลยนะครับ ถ้าคุณสามารถหยุด 3 อย่างนี้ได้น้ำตาลคุณจะดีขึ้นแบบเป็นคนละคนเลย ซึ่งส่วนใหญ่อะอาหาร 3 อย่างนี้มันไม่ใช่สิ่งที่คุณคิดด้วยซ้ำครับว่ามันอันตราย อย่างแรกเครื่องดื่มหวานทุกชนิด ไม่ได้หมายถึงแค่น้ำอัดลมหรือน้ำหวานหรือชานมไข่มุกอีกต่อไปนะครับแต่หมายถึงทั้งกาแฟ ทั้งชาเขียวรสชาติหวานน้อยที่กินกันอยู่เนี่ยรวมถึงผลไม้กล่องหรือเครื่องดื่มเกลือแร่ที่คุณกินระหว่างออกกำลังกาย อันนี้แหละครับมีสารสำคัญที่ชื่อว่า fructose corn syrup ซึ่งเป็นน้ำหวานนะครับที่มีความหวานสูงมากๆนะและเป็นตัวที่ทำลายอินซูลินได้อันดับหนึ่งเลยที่สำคัญเลยไม่ทำให้คุณอิ่ม แต่ว่าทำให้น้ำตาลคุณพุ่งทันที เพราะฉะนั้นแค่คุณกินมันแค่วันละแก้วนะก็สามารถทำให้อินซูลินคุณทำงานหนักได้ทั้งวันเลย และถ้ามันเป็นอย่างนี้ทุกๆวัน อนาคตก็จะอาจทำให้คุณดื้ออินซูลินได้นั่นเองอย่างที่ 2 อาหารเช้าที่ดู healthy ไม่ว่าจะเป็นซีเรียลกราโนล่าโยเกิร์ตรสผลไม้ นมพร่องมันเนยหวานๆซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับมักจะติดข้างกล่องไว้นะครับว่า low fat หรืออาจจะเขียนว่า 0% fat เลยก็ว่าได้ การที่ low fat เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าน้ำตาลมันต่ำเลยนะครับส่วนใหญ่เขาจะเอาไขมันออกจริงครับแต่เขาจะใส่น้ำตาลเข้าไปแทนเพื่อเพิ่มความหวานเพื่อเพิ่มความนัวให้กับมัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าคุณกิน clean อยู่แล้วเนี่ยแต่คุณกินอาหารเหล่านี้ตั้งแต่เช้าเลยบอกได้เลยครับว่าคุณจะหิวไปอีกทั้งวันเลยเพราะว่าน้ำตาลคุณจะพุ่งสูงตั้งแต่เช้าอย่างที่ 3 คือแป้งขัดสีกับของทอด ไม่ว่าจะเป็นข้าวขาวที่เรากินอยู่ทุกวัน ขนมปังสีขาว มันฝรั่งทอด หรือขนมแพ็กเกจอาหารเหล่านี้นะครับค่า GI ที่สูงมากๆน้ำตาลคุณจะพุ่งปี๊ดเร็วมากครับหลังจากที่คุณกินเข้าไปและน้ำตาลเหล่านั้นก็จะ drop เร็วมากๆครับจนเหตุทำให้คุณหิวอีกแล้ว หรือเรียกได้ว่ากินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มนั่นเองและสำคัญเลยมันคือวงจรอุบาทนะครับผมที่ทำให้คุณแย่ลงเรื่อยๆทุกๆวันข่าวดีคือที่ 2 ส่วนใหญ่เกิดจากพฤติกรรมที่สำคัญเลยพฤติกรรมเปลี่ยนได้และเป็นสิ่งที่คุณต้องเปลี่ยนมันในอันดับแรกๆเลยเพราะฉะนั้นเปลี่ยนจากการที่จะกินน้ำหวานให้กินกาแฟดำกินชาแบบไม่เติมน้ำตาลหรือกินน้ำแร่แทนเวลาที่หิวมากๆนะครับแทนที่จะหยิบขนมถุงมากินให้หยิบไข่ต้มมากินให้หยิบโปรตีนจากอกไก่มากินหรือกินถั่วหรือกินอะโวคาโดที่สำคัญเลยพยายามเลี่ยงข้าวขัดสีให้เปลี่ยนเป็นพวกข้าวกล้องคีนัวข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือกินพวกต้มมันอบจริงๆเลยก็จะดีมากนะครับส่วนเรื่องอาหารเสริมเนี่ยที่มีงานวิจัยรองรับว่าสามารถลดน้ำตาลได้จริงมีอะไรบ้างตัวแรกเลยครับคือ berberine กับ resveratrol เป็นตัวระดับต้นๆเลยครับที่ช่วยในการลดระดับน้ำตาลในเลือดได้จริงช่วยเพิ่มความไวของอินซูลินได้จริงตัวที่2เลยคือ ALA จะช่วยเพิ่มความไวของอินซูลินช่วยลดอาการปลายประสาทเสื่อมลดอาการมือเท้าชาตัวที่3เลยคือเจ้าแมกนีเซียมกับเจ้าโครเมียมครับเป็นตัวสำคัญที่ทำให้คุณสามารถคุมน้ำตาลในเลือดคุณได้จริงและ4เลยตัวนี้ทรงประสิทธิภาพมากเลยนั่นคือเจ้าเปปไทด์ครับหรือเจ้า ตัวนี้ครับเป็นฮอร์โมนสำคัญเลยช่วยทำให้คุณอิ่มได้นานอิ่มได้เร็วขึ้นลดปริมาณอาหารที่คุณกินนะครับลดความอยากของหวานได้และทำให้คุณสามารถคุมน้ำตาลหลังอาหารได้ดียิ่งขึ้นที่สำคัญเลยยังช่วยเปิดระบบเผาผลาญในร่างกายของคุณให้ทำงานโดยที่ไม่รบกวนต่อการนอนของคุณเลยโดยที่มีวิจัยชัดเจนนะครับว่ามันสามารถลดระดับน้ำตาลสะสมในเลือดหรือที่เราเรียกกันว่าฮีโมโกลบิน A1C ได้จริงๆเพราะฉะนั้นถ้าอยาก ลดน้ำตาลแบบไม่ต้องพึ่งยาทักมาคุยกับหมอโอ๋ได้เลยครับหมอโอ๋พร้อมจะแนะนำคุณทั้งเรื่องการปรับพฤติกรรมอาหารเสริมและการใช้เปปไทด์ที่เหมาะสมในการดูแลคุณและกลับมาเป็นคนใหม่ที่มีสุขภาพที่แข็งแรงสดใสตลอดกาลครับ
nutraprime ไม่ใช่แค่คุมปลายเหตุ แต่มันไปช่วยซ่อมทั้งระบบลองทักมาคุยกับทีม DRO ครับ หรือว่ากดที่ตะกร้าด้านล่างนี้ได้เลย